สวัสดีครับ อ้ายเจษตรวจบัญชีสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับในการเพิ่มยอดนาทีการรับชมวิดีโอแบบ On Demand หรือถ่ายทอดสด ให้ครบ หกหมื่น นาทีนะครับผม เคล็ดลับก็คือเราต้องสร้างคลิปวิดีโอ สั้น เรียวนะครับ ความยาวไม่เกิน เก้าสิบ วินาที และที่สำคัญเราต้องลงคลิปสั้น สาม นาที สลับกับ คลิปสั้น ห้า นาทีด้วยนะครับ พร้อมกับการไลฟ์สดถ่ายทอดสด เป็นประจำนะครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือการไลฟ์สดอย่างน้อยนะครับผม หนึ่ง ชั่วโมงในทุกวัน เสร็จแล้วก็จะ นำคลิปไลฟ์สดตัวนั้นมาตัดเป็นคลิปสั้น ห้า นาที ตัด ช่วงต้น ช่วงกลางและ ช่วงปลายนะครับผมเอามาลงเป็นคลิปสั้นนะครับ แล้วก็มาสังเกตดูนะครับในแต่ละวันนะครับ ยอดนาทีที่เรา อัพลงไปใน Facebook Reel นะครับผมจะขึ้นเยอะมากนะครับ สังเกตจากการอัปเดตในแต่ละวันนะครับ ขึ้นครั้งละ สามร้อย สี่ร้อย หรือบางวันก็ หกร้อย นาทีต่อวันนะครับผม ผมก็อยากจะฝาก พี่น้อง ครีเอเตอร์ดิจิตอลทุกท่านนะครับ ที่กำลัง เปิดสร้างรายได้จากคลิป Reel นะครับ ให้ลองทำวิธีของผมลองดูนะครับ ได้ยอดนาที